จะให้เพื่อนดูการเป่งน้ำนะครับ ขุดดินก็เมื่อยครับ เป่งน้ำคืออย่างนี้ครับ ก็เรียกเป่งน้ำ เป่งน้ำมาจากข้าวครับ ตัวอย่างตัวอย่าง เริ่มไหลครับ เงี้ยวเงี้ยว เดี๋ยวเราจะเป่งต่อไล่กันไปนู้นนะครับ ลงไปนาเขา เป่งสนาน้อง เป่งลงไปให้เขาด่าครับเพราะว่า มันเป็นความจำเป็นที่เราต้องเป่งนะ เป่งไหมเขาไม่ด่าหรอก เป็นภาวะจำยอมหรือ ภาระจำยอม ที่ต้องยอมรับ น้ำข้างบนโดยวิถีแห่งธรรมชาติ ก็ต้องเป่งต่อกันไปครับ ทุกคนต้องเข้าใจ คนเป็นบัณฑิต ไม่ให้อันธพาล เป็นบัณฑิต เป็นสัตบุรุษ ผู้มีความรู้ ผู้ฝึกอบรมตนดีแล้ว ผู้เป็นมนุษย์ผู้มีจิตสูง ไม่ใช่อันธพาลหรือเดรัจฉานเดรัจฉานวิชา ต้องรู้ดีรู้ชั่ว รู้อะไรงามไม่งาม รู้อะไรชอบไม่ชอบ รู้อะไรควรไม่ควร นี่คือมนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้ว ตรงนี้ก็อีกรูหนึ่งนะครับ ที่เราเป่งน้ำ ออกจากข้าว ตรงนี้น้ำลึก ไหลแรงครับไหลแรง ปลาซ่อนอยู่ในนี้แหละ กลางคืนมันถึงจะวิ่ง ตรงนี้แรงครับ เป็นตัวอย่าง เราจะเก็บภาพ ไว้นะครับในระหว่างปีนี้ว่า เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง หลังจาก ฝนโนอื่นมาก็ทำให้คะนาเรานี่ เป็นวาแล้วครับขาดเป็นวาแล้ว นี่ปล่อยน้ำออกพอดีครับ มีนกด้วย ปล่อยน้ำออกลงไปนู้น นาน้องๆ เป็นวิถีธรรมชาติครับภาระจำยอม ความนะจำเป็นครับ นี่ก็เปล่งน้ำออกครับตรงนี้ ที่สูงครับ สูงแล้วตึงน้ำไว้แล้วก็ มีข้าวมีน้ำเหมือนกันนะครับ ห่างกันหนึ่งเมตรครับ ข้างล่างนะ เขมรต่ำครับเขมรต่ำกับลาวครับลาวข้างบนครับ